กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้จัดพิธีเปิดกิจกรรม และการถ่ายทอดองค์ความรู้พัฒนาผลิตภาพสำหรับธุรกิจเกษตรแปรรูปเป้าหมาย แผนธุรกิจและการตลาด ภายใต้โครงการยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะเน้นการพัฒนาแผนธุรกิจและกลยุทธ์ทางการตลาดแบบเจาะจงเฉพาะราย นายบูรณศักดิ์มาดหมาย ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผนเกษตรอุตสาหกรรม กองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เปิดเผยว่า กิจกรรมนี้มุ่งเน้นการพัฒนาผลิตภาพของกลุ่มผู้ประกอบการเกษตรแปรรูป และอาหารเกษตรแปรรูป โดยเฉพาะในปีนี้ได้มีการกำหนดให้โกโก้เป็นผลิตภัณฑ์เป้าหมายหลัก ซึ่งตั้งใจพัฒนาโมเดลธุรกิจเฉพาะด้านให้กับผู้ประกอบการในกลุ่มนี้อย่างครบวงจร เพื่อให้สามารถพัฒนาและแข่งขันได้อย่างยั่งยืน ในปีนี้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้มอบหมายให้ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทำหน้าที่เป็นหน่วยบริหารโครงการหลัก ด้วยการนำองค์ความรู้ทางวิชาการ ได้มอบหมายให้ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทำหน้าที่เป็นหน่วยบริหารโครงการหลัก ด้วยการนำองค์ความรู้ทางวิชาการด้านการบริหารธุรกิจมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการที่เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งทางกรมได้วางกรอบการพัฒนาผู้ประกอบการไว้ ห้า ด้านหลักได้แก่ การยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำ สนับสนุนเทคโนโลยีและนวัตกรรม พัฒนาแบรนด์และการตลาดระดับสากล สร้างโครงสร้างพื้นฐานและแพลตฟอร์มการค้าออนไลน์ และส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากด้านความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญผู้ประกอบการจะต้องปรับตัวให้เท่าทันความเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะในด้านสุขภาพ สิ่งแวดล้อม และมาตรฐาน เพื่อไม่ให้เสียโอกาสในการเข้าถึงตลาดที่มีศักยภาพสูงทั้งในประเทศและต่างประเทศ หนึ่งในกิจกรรมที่สำคัญคือการบรรยายในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจโกโก้ไทย โดยนายบดินทร์เจริญพงษ์ชัย นายกสมาคมการค้าโกโก้และช็อกโกแลตไทย ซึ่งนายบดินทร์ได้กล่าวกับทีมข่าววิทยุจุฬาถึงความสำคัญของการพัฒนาทักษะของผู้ประกอบการ และการพัฒนาธุรกิจของตนเองอยู่เสมอ
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับคำว่า craft มักจะนำด้วยคุณภาพเสมอนะครับ การสร้างแบรนด์สำคัญจริง แต่ยังเป็นอันดับรองนะ ถ้าทำแบรนด์แต่ว่าคุณภาพสินค้าไม่ดีจริงๆ ผู้บริโภคก็รู้อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นคุณภาพคือทุกอย่าง มากกว่าคุณภาพคือการรักษาคุณภาพ ให้มันเสถียรและดีขึ้นพัฒนาขึ้นเรื่อยๆในอนาคต ผมคิดว่าเรื่องของความรู้ในการทำธุรกิจในเรื่องของการทำ branding นะครับสำคัญมากๆ ทุกอย่างองค์ประกอบทุกอย่างรวมกัน ผู้ประกอบการควรจะมีความรู้ที่ดีเกี่ยวกับการทำ branding กับอันที่สองความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจ ยุคปัจจุบันเนี่ยการทำธุรกิจมันเปลี่ยนไปเยอะละ มันเป็นยุคที่ได้เปรียบ ในขณะที่คนไม่มีทุน แต่ถ้ามีความรู้แล้วก็รู้ว่าจะไปหาทุนจากที่ไหนนะครับ ยุคนี้ผมว่าได้เปรียบมากๆเลย แค่มีไอเดีย แล้วก็สามารถ proof และทำสินค้าคุณภาพได้ดีจริง บวกกับวิธีการทำธุรกิจ ก็สามารถที่จะเริ่มต้นธุรกิจ แล้วก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจขนาดใหญ่และประสบความสำเร็จได้ง่าย จริงๆ ถ้าในวงการโกโก้นะครับ โดยเฉพาะคราฟต์ช็อกโกแลตเนี่ย เรื่องของความยั่งยืนไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนประกอบนะ มันคือหัวใจ เพราะว่าคนที่เขาจะบริโภคช็อกโกแลตโกโก้ปัจจุบันเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เขามองเป็นระดับแรกเลยก็คือเรื่องของความยั่งยืน เพราะฉะนั้นคนที่จะทำธุรกิจโกโก้เนี่ย ควรที่จะทำเรื่องนี้แล้วก็สื่อสารเรื่องนี้ตั้งแต่ต้น จริงๆเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันครับ จริงๆสิ่งแวดล้อมเป็นส่วนหนึ่งของความยั่งยืนเนาะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นจากคุณภาพเนาะ ของที่มีคุณภาพไม่พอเนี่ยยังยังต้องมีจุดขายจุดเด่นที่ชัดเจน ถึงจะเอามาต่อยอดทำธุรกิจได้ได้ดีขึ้น
อย่างไรก็ตามผู้ประกอบการยังต้องเผชิญกับปัญหาวัตถุดิบไม่เพียงพอหรือไม่สม่ำเสมอ ต้นทุนการผลิตสูง และขาดเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมถึงข้อจำกัดด้านกฎระเบียบ มาตรฐาน ข้อกำหนดสิ่งแวดล้อมจากต่างประเทศ และพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งนายบูรณศักดิ์ได้กล่าวย้ำถึงประเด็นนี้ว่า หากผู้ประกอบการไม่ปรับตัวให้เท่าทันความเปลี่ยนแปลง ก็จะเสียโอกาสในการเข้าถึงตลาดสำคัญที่มีศักยภาพสูง คมประพัฒน์จิระภูลทิพย์ถ่ายภาพ ธนกรวัสยานนท์ รายงาน